สวัสดีค่ะ พวกเราสภานักเรียนโรงเรียนบ้านปันง้าว ยินดีต้อนรับค่ะ
โรงเรียนบ้านปันง้าว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต1 ตั้งอยู่เลขที่ 02 หมู่ 7 ตำบลห้างฉัตร อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 71 คน และบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 11 คน ได้แก่ผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 5 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน โรงเรียนบ้านปันง้าว อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง ได้เห็นความสำคัญของการส่งเสริมสุขภาพของนักเรียนและบุคลากร จึงได้มีนโยบายในการส่งเสริม ขับเคลื่อนและก็ผลักดันการดำเนินงานโรงเรียนสุขบัญญัติ โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ส่งเสริม และก็ปลูกฝังพฤติกรรมสุขภาพให้กับนักเรียนตามสุขบัญญัติ 10 ประการ โดยมีสภานักเรียนเป็นแกนนำนักเรียนด้านสุขภาพ ซึ่งจะเป็นผู้นำและเป็นต้นแบบทางด้านพฤติกรรมสุขภาพให้แก่นักเรียน จากข้อมูลสุขภาพของนักเรียนในปีการศึกษา 2566 ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลห้างฉัตรได้ทำการตรวจสุขภาพประจำปีให้กับนักเรียน และพบปัญหาสุขภาวะ และพฤติกรรมสุขภาพของนักเรียน ไม่เป็นไปตามสุขบัญญัติ 10 ประการ หลายด้าน โดยเฉพาะปัญหาด้านโภชนาการและด้านทันตสุขภาพ ที่มีนักเรียนฟันผุหรือเหงือกร่นและปัญหาอื่น ๆ ดังนั้นคณะกรรมการดำเนินงานด้านสุขภาพ และสภานักเรียน จึงได้ประชุมปรึกษาหารือ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว
สุขบัญญัติแห่งชาติ พวกเราร้องให้ขึ้นใจ จะได้ห่างไกลจากคุณหมอ สุขบัญญัติแห่งชาติทำได้รับรองเป็นต่อ ยิ่งทำยิ่งดีกับตัวเอง อยากจะอินเทรนด์กันไหม บอกให้ไม่ยากหรอก แค่เราจดจำ10 ข้อนี้
1. การดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด เช่น การอาบน้ำให้สะอาดทุกวัน วันละ1ครั้ง การสระผมอย่างน้อยสัปดาห์ละ2ครั้ง การตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สั้นอยู่เสมอ การใส่เสื้อผ้าที่สะอาดไม่อับชื้น และให้ความอบอุ่นเพียงพอต่อร่างกาย รวมถึงการจัดเก็บของให้เป็นระเบียบ
การรักษาฟันให้แข็งแรงและวิธี การแปรงฟันอย่างถูกต้อง เราควรแปรงฟันอย่างน้อยวันละ2 ครั้ง ตอนเช้าและก่อนนอนใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์หลีกเลี่ยงการกินขนมขบเคี้ยวลูกอมทอฟฟี่ เราควรตรวจสุขภาพฟันปีละ1 ครั้ง และไม่กัดของแข็ง
ล้างมือทุกครั้งก่อนรับประทานอาหาร และหลังขับถ่าย
ได้ไหมคะ ขั้นตอนที่3อย่างนี้ ส่วนขั้นตอนที่4คือ
กินอาหารได้ครบ5 หมู่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย และกินให้ถูกหลักโภชนาการทุกวัน น้องๆครับ อาหารกลางวันวันนี้กินข้าวกับอะไรครับ โปรตีนได้แก่อะไรครับ เกลือแร่ได้แก่อะไรครับ ควรรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ และใช้ช้อนกลางในการรับประทานอาหารร่วมกัน
อาหารที่ทำนะคะ ก็จะดูในแต่ละวันก็ให้ ได้ครบ5 หมู่ อาหารสดก็จะเลือกดูที่สดสะอาด แล้วก็ใหม่เนื้อไม่เขียวไม่เศร้านะคะ แล้วก็จะดูเรื่องโภชนาการว่าเด็กได้กินหลากหลาย มีสารอาหารครบถ้วนค่ะ
งดการสูบบุหรี่ สุรา สารเสพติด การพนัน และการสัมผัสทางเพศครับ วันนี้พวกเราจะทำป้ายไปเดินรณรงค์การต่อต้านยาเสพติดที่ชุมชนกันครับ
สร้างความสัมพันธ์ให้คนในครอบครัวอบอุ่น ทุกคนในครอบครัวช่วยกันทำงานบ้าน ปรึกษาหารือแสดงความคิดเห็นต่อกัน เผื่อแผ่น้ำใจให้กันและกัน ทำบุญและทำให้ทุกคนในครอบครัวมีความสุข
ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุด้วยความระมัดระวัง 1. ระมัดระวังการเกิดอุบัติเหตุภายในบ้าน เช่น ไฟฟ้า เตาแก๊ส ของมีคม ธูปเทียน บูชาพระ
ออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 ครั้ง
พวกเรามาออกกำลังกายกันเถอะ 9. ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ พักผ่อนและนอนหลับให้เพียงพอ จัดสิ่งแวดล้อมทั้งในบ้านที่ทำงานให้น่าอยู่ หรือจัดสิ่งแวดล้อมให้สะอาดและสะดวก มองโลกในแง่ดี ให้อภัยและยอมรับในข้อบกพร่องของคนอื่น เมื่อมีปัญหาไม่สบายใจควรหาทางผ่อนคลาย
การกำจัดขยะในบ้าน และทิ้งขยะไว้ในที่รับรอง การใช้ส้วมถูกสุขลักษณะตามโครงการสุขะดีมีความสุข ทรัพยากรอย่างประหยัด คือโรงเรียนของเราได้นำกระดาษมาแปรรูปเป็นกระดาษรีไซเคิล
จะเห็นได้ว่าโรงเรียนบ้านปันง้าวได้ดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพตามสุขบัญญัติ 10 ประการ โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายมากมาย เช่น เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลห้างฉัตรที่ให้ความอนุเคราะห์ในการให้ความรู้และตรวจสุขภาพของนักเรียนประจำปี และเทศบาลตำบลห้างฉัตรแม่ตาลที่ให้ความอนุเคราะห์ในการสนับสนุนงบประมาณในการทำกิจกรรมต่างๆ รวมถึงผู้ปกครองนักเรียนและชุมชนที่ให้ความร่วมมือมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมส่งเสริมสุขบัญญัติ 10 ประการ นอกจากนี้ผู้ปกครองและชุมชนยังได้ร่วมกันดำเนินการโครงการชุมชนน่าอยู่ การบริหารจัดการขยะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสุขบัญญัติ 10 ประการในการส่งเสริมความสะอาดให้กับนักเรียนและชุมชน มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการสร้างเสริมพฤติกรรมสุขภาพตามสุขบัญญัติแห่งชาติในโรงเรียน มีอ่างล้างมือล้างช้อน และแปรงฟันที่สะอาดเหมาะสมและเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน สถานที่ประกอบอาหาร โปร่ง โล่ง โต๊ะเก้าอี้ในโรงอาหารสะอาดเหมาะสมและมีจำนวนเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน มีระบบรักษาความปลอดภัยด้วยกล้องวงจรปิด และระบบตัดไฟอัตโนมัติเซฟทีคัท มีการเฝ้าระวังพฤติกรรมเสี่ยงและนำผลการเฝ้าระวังมาพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพนักเรียน โดยการเก็บข้อมูลภาวะสุขภาพของนักเรียนเป็นประจำทุกปี แล้วนำมาวางแผนป้องกันและแก้ไขปัญหาสุขภาพของนักเรียน จากข้อมูลการเฝ้าระวังภาวะการเจริญเติบโตของนักเรียนในปีการศึกษา 2566 พบว่ามีนักเรียนอยู่ในเกณฑ์เริ่มอ้วนร้อยละ 10.38 และมีภาวะเหงือกอักเสบร้อยละ 32.21 มีนักเรียนฟันผุร้อยละ 28.81 จึงได้วางแผนดำเนินการโครงการเพื่อแก้ไขปัญหาด้านโภชนาการ และส่งเสริมการแปรงฟัน ด้านผลผลิตหรือผลลัพธ์ โรงเรียนบ้านปันง้าว มีนักเรียนต้นแบบด้านสุขภาพ คือผู้พิทักษ์ฟันดี และผู้นำด้านโภชนาการ ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัล เครือข่ายเด็กไทยฟันดี ระดับดีมาก ระดับประเทศ จากอธิบดีกรมอนามัย และได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวระดับเงิน ระดับจังหวัด โรงเรียนบ้านปันง้าว ใช้นวัตกรรมการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ร่วมกับกระบวนการทำงาน PPDCAS ที่ขับเคลื่อนโดยแกนนำสภานักเรียน ในการเสริมสร้างและปลูกฝังพฤติกรรมสุขภาพ ตามสุขบัญญัติแห่งชาติ นักเรียนร้อยละ 75 มีความรอบรู้ด้านสุขภาพ และมีพฤติกรรมสุขภาพ ตามสุขบัญญัติแห่งชาติระดับดีขึ้นไป จากการดำเนินงานโรงเรียนส่งเสริมสุขบัญญัติแห่งชาติ โดยอาศัยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ทำให้เกิดการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างบ้าน วัด โรงเรียน และชุมชน รวมถึงหน่วยงานภายนอก ที่มีส่วนช่วยในการขับเคลื่อน การสร้างเสริมพฤติกรรมสุขภาพ ตามสุขบัญญัติแห่งชาติในโรงเรียน ทำให้ครูนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน มีสุขภาพดีและมีความสุข